สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพาทุกคนมาชมบ้านครับ บ้านมือสองรีโนเวทหมู่บ้านแผ่นดินทอง บ้านมือสองสวยๆจ้า เพื่อนๆสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หก แปด ศูนย์ บ้านมือสองรีโนเวท บ้านมือสองหิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย บ้านมือสองเงินเหลือๆเด้อ สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัว จอดรถได้หนึ่งคัน ต่อเติมเต็ม หมู่บ้านแผ่นดินทองเดินทางสะดวกสบาย มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ใกล้โรงเรียนโรงพยาบาล โรงงานอุตสาหกรรม มีรถรับส่งผ่านทุกสาย รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก ไม่ว่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่น เทสโก้โลตัส ซีเจ ห้างสรรพสินค้าอีกมากมาย ของแถมเพียบครบครัน ไม่ว่าจะเป็นมุ้งลวด เหล็กดัด ต่อเติมโครงหลังคาหน้าบ้านหลังบ้าน เก็บสีเก็บรายละเอียด บ้านมือสองหิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย แถมเงินเหลือหลักแสน เพื่อนๆท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามได้ที่ โทร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หก แปด ศูนย์ หมู่บ้านแผ่นดินทองมาบยางพร สะพานสี่ ปลวกแดง ลูกค้าท่านไหนติดภาระหนี้ เรายินดีให้คำปรึกษา รับปิดหนี้มีบ้าน รวมหนี้ส่งบ้านทางเดียว สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา จิ้มลงไปที่ข้อความแล้วทักมาสอบถามได้เลยครับผม สภาพบ้านเหมือนที่เห็นเลยครับในคลิปวิดีโอครับ เราทำให้ใหม่ทุกจุดทุกรายละเอียด ติดปัญหาอะไรก็โทรมาสอบถามกันได้ครับผม หรือจะทักข้อความมาก็ได้ครับผม บ้านมือสองมีดีกว่าที่คุณคิดแน่นอนครับ มีเงินเหลือทำทุนหลักแสนครับ ปิดหนี้มีบ้าน รวมหนี้ผ่อนบ้านทางเดียว ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เรามีบ้านให้ท่านเลือกหลากหลาย อาทิเช่น ทาวน์โฮมสองชั้น ทาวน์โฮมหนึ่งชั้น บ้านเดี่ยว บ้านแฝด เขตพื้นที่หลายเขตพื้นที่ไม่ว่าจะเป็น บ่อวิน สะพานสี่ ปลวกแดง อีสเทิร์นซีบอร์ด สยามอีสเทิร์น อมตะซิตี้ ปิ่นทอง ศรีราชา ชลบุรี ระยอง ฝากเพื่อนๆไว้อีกหนึ่งหลังครับผม บ้านมือสองรีโนเวท ขอบคุณครับ สวัสดีครับ